นิทานเรื่อง แมวส้มกับชามข้าวของเพื่อน การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆ มีแมวส้มตัวหนึ่ง ชื่อว่าส้มจี๊ด ส้มจี๊ดเป็นแมวที่น่ารัก ขี้เล่น และชอบกินข้าวปลามาก แต่เขาก็เป็นแมวที่เห็นแก่ตัวเล็กน้อย เพราะไม่เคยแบ่งของกินให้ใครเลย วันหนึ่ง ขณะที่ส้มจี๊ดกำลังนั่งกินข้าวอย่างเอร็ดอร่อยอยู่ใต้ต้นมะม่วง ก็มีแมวดำผอมๆตัวหนึ่งเดินเข้ามาอย่างเหนื่อยล้า ขอข้าวสักคำได้ไหม เราไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว แมวดำพูดด้วยเสียงแผ่วเบา แต่ส้มจี๊ดกลับหันหน้าหนี นี่ข้าวของฉัน ฉันหามาเอง ไม่ใช่ของแจก แมวดำคอตก เดินจากไปอย่างเงียบๆ ไม่นานนัก ฟ้าก็มืดครึ้ม ฝนตกหนัก และพายุพัดแรงมาก ส้มจี๊ดพยายามวิ่งหาที่หลบฝน แต่ไม่มีที่ไหนยอมให้เขาเข้าไปเลย เพราะทุกบ้านปิดประตูหมด เขาวิ่งเปียกฝนจนมาพบกับโพรงไม้แห่งหนึ่ง และในนั้นเองเขาเห็นแมวดำกำลังนอนหลบฝนอยู่ แมวดำเห็นส้มจี๊ดเปียกปอน ก็รีบลุกขึ้นและพูดว่า เข้ามาสิ มันอุ่นนะ แม้จะเคยถูกปฏิเสธ แต่แมวดำก็ยังใจดี ส้มจี๊ดรู้สึกละอายใจมาก เขานั่งข้างๆแมวดำและพูดว่า ขอโทษนะ ฉันไม่ควรใจร้ายแบบนั้นเลย จากวันนั้นเป็นต้นมา ส้มจี๊ดเปลี่ยนไป เขาเรียนรู้การแบ่งปัน และรู้ว่า น้ำใจที่ให้ผู้อื่นจะย้อนกลับมาในวันที่เราต้องการที่สุด ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ การแบ่งปันและมีน้ำใจต่อผู้อื่น คือคุณธรรมที่งดงาม และอาจเปลี่ยนโลกของใครบางคนได้ แม้เพียงเล็กน้อย